ตัวมีปีก ใช้ไม่ได้นะครับ เลือกเอาเฉพาะตัวที่ไม่มีปีกนะครับ ในการขยายพันธุ์ ยกมือไหว้สาครับเพื่อนฝูงพี่น้องทั้งชาวไทยชาวโลกทุกผู้คนครับพบเจอผมเช่นเดิมติดอยู่บ้านสวน วันนี้อยู่กับผมในช่องติสต์บ้านสวนครับ <laughs> วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอ ผลการศึกษาใหม่ของผม หรือว่าผลการทดลองผลการวิจัยผลการค้นคว้าใหม่ของผม เพราะว่าผมเพิ่งจะได้วัตถุดิบมาเมื่อวานนะครับ ต้องบอกว่าผมเพิ่งได้วัตถุดิบเพิ่มใหม่มาเมื่อวาน เห็นกระปุกสีเขียวนี่ป่ะครับ นี่คือ กระปุกแมงมันนะครับ เป็นแมงมันตัวเมียที่ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งว่าผมจะได้ทำการย้ายใส่ กระปุกกะปิหรือกระปุกน้ำพริกพวกนี้นะครับ แถวบ้านผมเรียกว่ากระปุกออมน้ำปูนะ <laughs> โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการขยายพันธุ์แมงมันเบื้องต้นนะครับ ซึ่งว่า ผมก็กำลังทดลองและศึกษาดูนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ละที่ผมได้ทำการทดลองครับ เพราะว่าครั้งแรกผมเพิ่งจะทดลองไปเมื่อประมาณสัก วันสองวันที่ผ่านมา ตอนเนี้ย แมงมันตัวเมีย มาเริ่มสร้างโพรงละ พอมาเริ่มสร้างโพรงเนี่ยโอกาสที่จะรอดมันมีสูง ที่เหลือก็คือจะต้องไปศึกษาเรื่องของอุปนิสัยใจคอมันเรื่องของจะทำยังไงให้มันขยาย มีไข่ออกมามีลูกมีหลานออกมาเพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์มันไปตามส่วนต่างๆของบ้านครับ โอเคครับคลิปนี้จะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับจะพูดให้น้อยแต่ว่าจะเน้นเรื่องของการสอน ในการเผยแพร่เพราะว่าแมงมันค่อนข้างจะมีราคาแพงครับถ้าเกิดใครทำสำเร็จเป็นเจ้าแรกรับรองนะครับรวยแน่นอน โอเคครับมาเริ่มขั้นตอนกันดีกว่าเผื่อว่าจะมีใครสนใจดำเนินไปตามผมบ้าง ก่อนอื่นต้องขอแนะนำอุปกรณ์กันครับอุปกรณ์ก็จะมีพวกนี่ครับ ความกะปิหรือว่า กับน้ำพริกเนี่ยแหละ สำลี เนี่ยต้องมีนะครับ และที่สำคัญที่ต้องมีคือ แม่พันธุ์ของแมงมัน ซึ่งว่าก็หาเก็บเอาตามที่มันบินมาจนไฟบ้านเรานะครับแต่เนี่ยผมคัดแยกออกมานะครับจากที่ผมเก็บไว้เมื่อวาน ประเดี๋ยวจะบอกเทคนิค เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆว่าเราจะคัดแยกแม่พันธุ์ออกมายังไงนะเพื่อให้ได้ผลที่แน่นอน โอเคเริ่มกันเลยอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องแนะนำให้มีนะครับ คือสว่านนะครับ เพื่อที่มาเจาะรูพวกพลาสติกพวกนี้ ก่อนอื่นต้องขอ บอกแนะนำเทคนิคคร่าวๆนะ อันดับแรก คือจะต้องเจาะฝากระปุกน้ำพริกพวกนี้นะครับให้เป็นรูนะครับ ไม่ต้องใหญ่นะครับผมใช้เพียงแค่ขนาดเท่าไหร่นะ ไม่รู้ดอกมันขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันขนาดเท่านี้ ว่าผมจะต้องเจาะเพื่อจะให้มันระบายอากาศกับเพื่อที่จะเติมน้ำลงไปนะครับ เพราะว่าหากใหญ่เกินไปความชื้นก็จะสูญเสียได้ง่าย หากว่าเล็กเกินไปเวลาใช้สลิงฉีดน้ำเข้าไป มันก็จะทำได้ยากฉะนั้นผมจึงใช้ดอกประมาณนี้ครับไม่รู้ดอกประมาณน่ะมันขนาดเท่าเล็ก3เล็ก4ครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้หน้าบ้านผมกำลังทำถนน ใครจะไม่ใช้สว่านก็ได้ครับจะใช้ เหล็กแหลมลนไฟ เจาะก็ได้ไม่ว่ากัน โอเคเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ จากนี้ไปจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับหากว่าใครสนใจที่อยากจะเพาะเลี้ยงแมงมันนะครับ ต้องตั้งใจฟังให้ดีนะ เพราะว่าเทคนิคเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่จะต้องรู้นะครับ นี่คือแมงมันที่ผมเก็บเมื่อวานนะครับ ผมเก็บตัวผู้กับตัวเมีย ไว้ในกระปุกเดียวกันโดยมีดินอยู่ด้านใน เก็บตัวผู้ให้มากกว่าตัวเมีย3เท่านะครับ4เท่าไปเลย เพื่อความชัวร์ในการผสมพันธุ์นะครับเก็บใส่เข้าไปทั้งตัวผู้หากว่าคุณเก็บตัวเมีย10ตัวคุณจะต้องเก็บตัวผู้40ตัวไปเลย เพราะตัวผู้มันหาง่ายกว่าตัวเมีย ใส่ในกระปุกที่มีดิน ดินเนี่ยจะต้องเป็นดินที่ฝนตกใส่ใหม่นะครับคือดินที่มีความร่วนซุย ต้องว่าเป็นดินที่มีความร่วนซุยนะครับ เก็บตัวเมีย เก็บจากรูหรือเก็บตามที่มันบินชนไฟก็ได้นะครับ มันจะมีตัวเมียอยู่2ประเภทนะครับที่เราจะต้องแยก ตัวมีปีก ใช้ไม่ได้นะครับ เลือกเอาเฉพาะตัวที่ไม่มีปีกนะครับในการขยายพันธุ์ ทำดินให้ยุ่ยนะครับ ใส่ลงไป เอาตัวเมียที่มันสลัดปีกแล้วใส่ลงไป ก้อนสำลีนะครับ หากว่ามันใหญ่เกินไปนะครับให้ตัดครึ่ง ก้อนสำลีน่ะใหญ่น้อยขึ้นอยู่กับ กระปุกพลาสติกที่เราใส่นะ จุ่มน้ำนะครับ วาง ให้ตรงกลางครับเพราะว่ามันจะได้ตรงรูกับที่เราเจาะ โอเคครับอันนี้ผมทำเป็นอันที่12ครับ แค่นี้แหละ 2-3 วันก็ต้องมาเช็คดูความชื้นนะครับ เพื่อที่จะรักษาความชื้นโดยการหยดน้ำไปที่ก้อนสำลีจะใช้สลิงก็ได้หรือว่าจะเปิดฝาและใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้ครับเพียงแค่ให้สำลีมันชุ่มนะครับเพราะว่าสำลีมันชุ่มมันจะกระจายความชื้นไปยังดินเอง ดินเนี่ยมันจะต้องร่วนซุยอยู่เสมอให้จำลองภาพเหมือนดินที่ฝนตกมาใหม่ แมงมันตัวเมียที่เราเพิ่งจะใส่ไปมันจะได้ขุดดินและสร้างโพรงได้ง่ายเพื่อที่มันจะได้ สร้างโพรงและทำการวางไข่ที่จะได้สร้างแมงมันที่เป็นแมงมันงานครับหรือว่ามดงานนั่นแหละอันที่จริงแมงมันก็คือมดอย่างหนึ่งครับแต่ว่าเป็นมดที่มีราคาแพงและเป็นมดที่มันหากินใต้ดิน พอว่ามันสร้างโพรงได้แล้วมันก็จะไปทำการออกไข่และสร้างลูกสร้างหลาน โอเคครับจากนี้ไปผมต้องเคลียร์แมงมันที่ผมเก็บมาเมื่อวานนะ ที่ผมเก็บไว้ในกระปุกเนี่ย ไปอยู่ในกระปุกที่เล็กกว่าให้หมดนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะได้สักกี่กระปุกของวันนี้นะ เสร็จจากนี้ไปผมก็จะพาไปดูที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันพัฒนาไปถึงไหนละแต่ตอนนี้ต้องเคลียร์ตรงหน้าตักให้หมดก่อน สำหรับคนที่สนใจและอยากจะทดลองนะครับกลับมาทบทวนอีกทีหนึ่ง เอาเก็บแมงมันตัวเมียนะครับ1ตัว ต่อแมงมันตัวผู้ 3-4 ตัวนะครับ เก็บมาไว้ในกระปุกที่ใส่ดิน ดินจะต้องเป็นดินที่เกิดจากฝนตกใหม่ครับจะต้องมีความร่วนซุย เพื่อที่แมงมันนะมันจะได้ขุดได้ง่าย จากนั้นก็เตรียมกระปุกกะปินี่นะครับหรือว่ากระปุกน้ำพริกเนี่ยแหละ ใส่ดินลงไป อย่าใส่ไปเต็มนะครับ ใส่เพียงแค่นี้นะครับอย่าใส่เต็มกระปุกเนี่ยเราไม่ได้ต้องการจะเลี้ยงมันในกระปุกนี้นะครับ กระปุกเนี่ยเราเพียงแค่ต้องการจะอนุบาลมัน ก่อนที่เราจะย้ายมันไปลงในกระปุกที่ใหญ่กว่าหรือย้ายมันลงไปในดินนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ แมงมันที่เราจะย้ายไป จะต้องเป็นแมงมันที่สลัดปีกแล้วเท่านั้นนะครับ แมงมันตัวเมียที่ไม่ได้สลัดปีก แสดงว่ามันยังไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะครับไอ้ตัวเนี้ยใช้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ลงไป มันก็จะตายอยู่ดีนะครับ หากว่าแมงมันที่มันไม่ได้รับการผสมพันธุ์ และการใช้สำลีครับสำลีเนี่ยหักก้อนใหญ่ให้ตัดครึ่งนะครับ เอาไว้เพียงแค่รักษาความชื้นของหน้าดิน จุ่มไม่ต้องบีบนะครับ ใส่ไปตรงกึ่งกลางนะครับ อย่างนี้ ให้อยู่ตรงรูที่เราเจาะนะครับ เวลาเราจะเติมน้ำลงไปแล้วก็ฉีด ใช้สลิงนะฮะดูดน้ำแล้วฉีดลงไป ไม่ต้องเยอะนะครับ เน้นว่าไม่ต้องเยอะเพียงแค่รักษาความชื้นมัน ถ้าเกิดใครที่หากระปุกน้ำพริกพวกนี้ไม่ได้นะครับ กระปุกลักษณะอันนี้ก็ใช้ได้เป็นพวกกระปุกโยเกิร์ตหรือว่ากระปุกขนมอะทำต่อไปเรื่อยๆครับจนหมดนี่คือผลงานที่ผมได้จากเมื่อวานนะครับ จากการเก็บเมื่อวาน แสดงว่าผมได้เพิ่มมาอีก6 อัน นี่คือชุดที่ผมได้ทำการทดลองไปก่อนหน้าครับ ผมก็จะมาร์กหมายเลขไว้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูสักอันนะ นี่ทำการเมื่อ3 วันที่แล้วจะสังเกตเห็นโพรงเล็กๆนี่ป่ะครับ ไม่รู้จะเห็นป่ะนะ มันจะมีโพรงเล็กๆแมงมันอยู่ข้างในนะครับ ตัวแม่มันจะอยู่ด้านในนี่นะ เห็นป่ะครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละเห็นนะฮะพญามันกำลังสร้างโพรงอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวจะหาให้ดูแบบเห็นชัดๆนะอันนี้เห็นชัด อันนี้มันสร้างรูจากด้านข้างนะครับ เห็นป่ะรูจากด้านข้างทะลุไปจนถึงมันรูตรงนี้เลยนะ มันจะเป็นโพรงตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีตัวนางพญาอยู่ด้านใน อีกอาทิตย์หนึ่งผมจะถ่ายทำให้ดูความคืบหน้าของความเจริญเติบโตของรูนางพญานะครับ และทั้งหมดนี้คือผลการศึกษาใหม่ ความสนใจใหม่ และการทดลองใหม่ของผมครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการทดลองเพาะเลี้ยงแมงมันของผม จะต้องประสบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง หรือว่าจะสำเร็จหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จนะครับ เราก็สามารถเพาะเลี้ยงแมงมันที่บ้านตัวเองได้นะครับ เราจะมีไข่แมงมันกิน เราจะมีตัวแมงมันกิน ทุกคนสามารถเพาะเลี้ยงแมงมันได้ด้วยตัวของตัวเอง หากใครสนใจติดตามนะครับ ในเพจ ติสต์บ้านสวนนะครับ ผมจะอัปเดตทุกอาทิตย์แน่นอน <laughs> ไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตามครับ เพื่อที่จะได้เป็นพื้นฐานให้คนอื่นๆ ก้าวต่อไป โอเคครับ แล้วคลิปวันนี้ขอลาก่อนแค่นี้ครับ ไม่ซ่าลาแล้วครับผม ลาดิลาแล้วครับผมดิ <laughs> โอเคครับไปแล้วผม หวังว่าจะรอดทุกตัวนะ ดินที่จะนำมาใช้คือดินจากจอมปลวกนะครับ โดยเฉพาะจอมปลวกที่หลังฝนตกมาใหม่ได้สักวันสองวันนะครับ เพราะดินจอมปลวกอาจจะมีความร่วนซุยมากนะครับ